ผมรอรายงานในเว็บจนตอนที่ห้าไม่ไหวตอนที่ห้าโอเคตอนที่ห้าคือแบบมันไอ้นี่ไงตอนที่ห้าของเรื่องนี่คือดีจริงอะไรจริงใช่ไหมล่ะครับผมนะอืมนั่นแหละครับผมนะฉันต้องขออภัยจริงๆนะโอเคนอกนั้นถ้าคุณ อะไรวะเนี่ย
ปู่ขอเซ็ตย่อสู่ต่อซูดพอซีหมอสองห่อใส่ไข่เนี่ยคุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
แป๊บนึงอะไรวะคุณ donate อะไรมาเนี่ยแป๊บนึงนะ อะไรผมไม่ get อะคุณ donate ที่อะไรมาภาษาคุกเหรอโอ้ไม่รู้ไม่รู้จักวะไม่เคยเข้าคุกครับผมนะอ๋อมันมีภาษาคุกด้วยเหรอภาษาคุกคืออะไรวะ อะไรคือภาษาคุกภาษาคุกแปลว่าโดนเย็ดตูดแน่ เฮียอะไรวะมันดังใน TikTok อ่ะเชื่อได้เหรอ TikTok <laughs> มันก็พูดไปเรื่อยอ่ะเออภาษาอะไรอีกภาษาแบบ TikTok อ่ะ TikTok ผมไม่ค่อยอยากเชื่อ TikTok แม่งเพ้อเจ้อบางทีครับผมนะ ภาษาคุกอ่ะไหนดูสิอ๋อเนี่ยนะ
เนี่ย ถ้าคุณติดคุกอะ และภาษาคุกคุณไม่รู้อะ
มันต้องมันต้องขนาดไรแยกเลยเหรอวะ
และถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่อะ คุณจะเข้าใจหรือไม่ เขาจ้องจะเล่นคุณ เนี่ย ถ้าคุณ
กูไม่ get อะ เรื่องนี้แม่งฮาจริงฮาเลยวะ เดี๋ยวก่อนนะเอาอะไรมาฮาวะเดี๋ยวก่อนไอ้เชื่อผมไม่ get เดี๋ยวก่อนนะอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเซตหย่อสู่ต่อสูตรฟอซีหม้อสองห่อใส่ไข่มันมันแต่มัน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 สามารถแปลแบบนี้ได้ปะ ราชบัณฑิตยสถานเนี่ยเขาแบบให้ความหมายว่าไงฮะ ก็คือว่าเซตหย่อเซตหย่อคือแบบว่า อ๋อ ผวนข้ามหรอ เซตหย่อสอเย็ด สู่ต่อสอตูด สู้ฟอ สอฟูดเหรอแป๊บนึงนะเฮียผมก็ผวนคำไม่ค่อยเก่ง ไม่ไม่มันภาษาลูเหรอไม่ใช่ผวนคำเหรอภาษาคุยภาษาลู <laughs> อ๋อมันคือภาษาลูเหรอ มันคือภาษาเฮียอะไรวะเออ ผมเข้าใจภาษาลูมันคืออะไรวะคุณภาษาลูมันมันเหมือนกับเลียนปะแบบคือให้เติมลูเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ คือภาษาเลียนอะคือ คำอย่างอย่างเช่นคำว่าอะไรนะอย่างเช่นคำว่าอย่างภาษาเลียนเนี่ยมันเป็นภาษาเด็กสกอยสมัยก่อนเอ่อภาษาเลียนก็คือว่าถ้าผมพูดว่าหิวเนี่ยก็เป็นรีเวียสใช่ไหมเออรีเวียสอย่างเงี้ยภาษาลูเออมันมันคือภาษาลูใช่ไหมภาษาลูคืออะไรวะอืมมันเหมือนแบบภาษาแบบต่างดาวนะเออมันก็ต้องมีลอลิงดิถ้าเกิดว่ามันเป็นลูกับเลียสอ่ะเออ อ๋อแป๊บนึงนะภาษาลูกับการชุมนุมเหรอมันมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ภาษาลูเนี่ยมันคือการเอาเสียงลอไปใส่แทนที่ในพยัญชนะ
ใช่ป่ะเออมันก็ต้องมีรอเรือดิแต่ว่าไอ ไอไออะไรอะตรงนี้มันไม่มีลอลิงเลยนี่มันจะเป็นภาษาลูได้ไงวะนะไม่มีลอลิงเลยตัวออกมาเป็นขอเซตย่อสอดอะไรเนี่ยเออไม่มีลอลิงเลยมันจะรู้ได้ไงวะ เช่นลานฝูลีตูเออใช่ไหมมันก็เหมือนเลียดอ่ะเอาจริงเลยปะมันเหมือนเลียดเลย
ไปใส่แทนสระในพยางค์หลัง
ก็เลียดอ่ะเอาจริง
เรามาดูในฐานะของผู้ส่งสารก่อนดีกว่านะคะ sender
เชี่ยกูรู้เรื่องนี้ไปทำเหี้ยแล้วในชีวิตกู
นี่สมมติเราจะพูดคำว่ากิน เราก็เปลี่ยนมันเป็นลอลิงก่อนเลยก็คือลิน
ลินลินกูใช่ไหม
ถ้าตอนนานะฝึกนะจะฝึกเป็น
ใช่ไลกู
ลินเล่าลินเล่าอะไรเงี้ยแล้วค่อยแทรกแต่ละพยางค์เข้าไปในระหว่างพยางค์ของมัน
เอ้ยไลชูไลชู อ๋อรู้ว่ามันไม่ต้องเหรอวะ
เดี๋ยวเรามาดูทีละคำกันก่อนเนาะกิน เราก็พูดก่อนเลยว่าลินลินอะไรที่ทำให้เรารู้ว่ามันคือตัวกอไก่นะ
ลิน ลินกูเอ้ยลินกินใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวบอใบไม้บอบินอะไรเงี้ยเราก็เลยเราก็เลยต้องเอาตัวกอไก่ตามพยางค์หลังมาณจุดเนี้ยเราแทนลอลิงเข้าไปแล้วในคำเหลือสระอุสระอู
ลินกูลินกูเพราะมันต้องเป็นรู ลินกู เออ
เราก็เลยเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งในพยางค์หลังเนี่ยเพื่อป้องกันการที่มันจะเป็นคำว่ากินอินอะไรเงี้ยเหมือนเดิม เราก็เลยเปลี่ยนมันเป็นสระอุหรือสระอูก็เลยเป็นอุนใช้สระอุนบวกกับกอไก่ก็จะเป็นลินกุลนั่นเอง
เป็นสระอู อ๋อมันต้องอุ่นเหรอ รู้ๆไปทำเฮียอะไรไม่รู้ <laughs> มันเป็นภาษาเด็กสกอยคุณไอ้ถ้าเป็นภาษาเรียนภาษาเด็กสกอยแต่ถ้าเป็นแบบภาษาลูอ่ะคือแบบมันเป็นภาษาที่อ๋อนี่ไงเขาใช้คุยกันในการแบบตอนชุมนุมใช่ปะ
การชุมนุมของกลุ่มเยาวชนในช่วงที่ผ่านมานะคะ
นี่ไง
โดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาคมจนกระทั่งถึงเมื่อวาน
แล้วจะรู้ไปทำไมครับขอบคุณครับ
เฮ้ยมันก็มีประโยชน์อยู่ไว้คุณเนี่ยการทางการเมืองเนี่ยเขาก็แบบเอาไปใช้ชุมนุมกันใช่ปะล่ะ
นี้ที่หน้าสถานทูตเยอรมนีเราจะเห็น ปรากฏการณ์ใหม่ๆมากมาย
ปวดหัวจริง <laughs> เฮี้ยเลยเฮี้ย
ของกลุ่มที่เป็นกลุ่มเพศหลากหลาย หรือว่ากลุ่มเพศทางเลือกนะคะ นั่นก็คือภาษาลู
เขาเขาต้องมีแบบเป็นนี่ไงเป็นการส่งข้อความลับคุณ
ติดตามได้จากรายงานของคุณพิจิตราทองเดชค่ะ
แม่งยิ่งกว่า ซี ไอ เอ เหรอเว้ย
แล้วคือเหลียงสูงคือลังดุงแบบหลุดสิทธิ์
เหลียงสูงลังดงลูซี่ไม่ไหลหวุย
เออไม่ไหลเวยแล้วแล้วกู้ตลอด
เอ๊ะแต่ทำไมมันไม่เหมือนกันวะแป๊บนึงนะ
อย่างที่จะเข้าใจ
มันไม่เหมือนกันวะแป๊บนึงได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่ใช่ภาษาที่ได้ยินนี้คือภาษาลู ภาษาที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้เฉพาะกลุ่มแพร่หลายในหมู่ชาวเพศทางเลือกในประเทศไทย
เฮียอะไรวะ จริงปะอ๋อโอเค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 
จากการสอบถาม ไม่มีใครให้คำตอบได้อย่างแน่ชัดว่า
แต่เข้าใจว่าภาษา
ภาษาลูมีต้นกำเนิดครั้งแรกจากที่ไหนเมื่อไหร่
เออ โอ้โหต้นกำเนิดภาษา
หนูไม่ทราบเนี่ยที่มาที่แน่ชัด
TikTok ไงสัตว์
แต่ก็ได้ยินเรื่องเล่าหรือว่า
ต้นกำเนิดภาษาเอานะ TikTok อืม
บอกต่อกันมาบ้างหลาย แล้วมันก็มีหลายที่มามากๆค่ะ มาจากคุกบ้าง มาจาก
อ๋อเหรอ
ภาษาถิ่นบ้างมาจากอะไรค่ะแล้วเกิดการแปลงกันขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นภาษาลูในปัจจุบัน
ไม่น่าใช่ภาษาถิ่นภาษาถิ่นคงไม่เป็นยาวขนาดนี้ ลูกุลลินกุลเหี้ยอะไรเนี่ย
ภาษาลูเป็นภาษาที่ชาวเพศทางเลือกกว่าร้อยละ
เหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์ศิลาจารึกภาษาลูอะ เหี้ยอะไรเนี่ย มึงอ่านว่าอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะยะลนาคุลลี่ทูโลนดูนแหลมสูบลาตูเหี้ยอะไรเนี่ย
สิบเข้าใจและใช้สื่อสารกันเองในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ภาษาพ่อภาษาแม่จริงมึงพูดบ้าเลยเนี่ย
พูดภาษาลูได้ไหมคะ พูดภาษาลูได้
เออ โดนทวิตดราม่าแน่ๆเฮ้ยดราม่าเรื่องอะไรวะผมพูดภาษาเลียดเป็นนะเว้ยผมจะโดนดราม่าเลยวะอืมเพราะว่าผมพูดภาษาลูได้อยู่เว้ย
ชาติที่มักใช้ภาษาที่จัดจ้าน
ความจริงวะ
เมื่อเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองกับคนหมู่มาก
เดี๋ยวกูเข้าคอร์สเรียนภาษาลูก่อนอืม
ภาษาลูจึงถูกคนกลุ่มนี้เลือกใช้สื่อสารกัน
เนี่ยนะ
เพื่อรักษามารยาททางสังคม
ฮะ เดี๋ยวขนาดนั้นเลยเหรอ คือต้องมีมารยาทในการพูดภาษาลูด้วยเหรอ แบบถ้าเกิดว่ามึงไม่มีมารยาทในการพูดภาษาลูนี่คือแบบมึงไม่ได้เหรอถึงเวลานั้นถูกปะ
ลูกันบ้างไหมคะ
ก็มีค่ะ มีมีบ้างค่ะ มีบ้างปะปาย
ยังไงบ้างในสถานการณ์ไหนบ้างที่เคยใช้ภาษาลูในการ
ก็อย่างเช่นเหมือนแบบเวลาคำหยาบเงี้ยเราอยากที่จะด่าบางคำที่เราอาจจะพูดไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ใช้
เลี้ยหุ่น
แทนได้
เฮียไงเออ
ก็
ไล่อุ่นเลี้ยหุ่น
แบบว่าสมมุติเป็นคำ
ไอ้เหี้ย
ที่แบบว่าเป็นคำต้องห้าม
เออเนี่ย
ทั่วไปนะคะ
ก็เรียนอะจริงๆก็เหมือนกันก็ก็ทางนั้นก็มาจากสกอยแค่เปลี่ยนสระ
ผู้ชุมนุมบางคนมองว่าการสื่อสารด้วยภาษาลูในสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ระหว่างการชุมนุมนั้น อาจทำให้พวกเขา
ปัลเล่คุยอะไรดีอะ ปัลเล่ทูสไลทุย เฮีย ปัลเล่ปัลเล่คืออะไรวะเปรตเหรอปุ๊บนึงมันมันมันยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าใจภาษาลูผิดเหรอเนี่ยเฮ้ยแป๊บนึงกูเข้าคอร์สเรียนลูก่อนแป๊บนึงนะกูจะได้อ่านออกว่าแม่งเขียนเหี้ยอะไรกันเข้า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 คอร์สภาษาลูก่อนแจกโพยภาษาลูเหี้ยอะไรเนี่ย แม่งมีศัพท์เฉพาะด้วยนะ
กุลใช่พูด
อ่าไล่ชุนใช่ไหม
ไล่อะไรไล่จะได้รู้ว่าเป็นชอช้างไล่ชุย
What ทำไมไล่ชุยอ่ะ อ๋อมันมีตัวสะกดเหรออ๋อ มีตัวสะกดของอันนั้นด้วยมันไม่ใช่ว่าสะกดด้วยตัวกลตลอดเลยนี่ว่า แล้วแมวก็เป็น อะไร แล้วก็เป็นอะไรวะอย่าดูไรเดอร์ด้วยภาษาลู
จะพูดว่าแมวพูดไปรอลิงก่อนแล้ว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 ไง
แล้วมัวแล้วมัวเหรอ
แล้วไงเราต้องหาทางใส่มอมาเข้ามา มอมาเนี่ยเราก็เสียงอูก็จะเป็นแล้วมูนั่นเอง
แล้ว <laughs> มันยาวอ่อนมาก แล้วมู อะไรเนี่ย
แล้วมูคราวนี้มาดูคำว่าขำแล้วก็เปลี่ยนเป็นหลำใช่ไหมหลำอุ้ยหลำจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเวลาที่เขาพูด
เออแล้วมันสะกดยังไงวะ
เห็นไหมหลัวหลัวมันก็คือการพูดคำว่าผัวแต่ว่าแบบเขาละพยางค์หลังเพื่อที่แบบไม่ให้มันเจาะจงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยหลำหลำหลำขุอุอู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 หลำขุอุ๋มหลำขุอุ๋มก็เป็นหลำ
พ่อมึงสิรู้ไหมนะ ขำอ๋อขำมันมอม้าเหรอ
หลัวเนี่ยถ้าพูดแค่หลัวเนี่ยมันก็เข้าใจอยู่หรอก
อ๋อมันก็เข้าใจมันไม่ต้องมีผอ
พยางค์ที่จะจำกัดความ
ถ้าวา
หลัวหลัว
เท่ากับ
อ๋ออ๋อหรอเออผมได้ยินคำว่าหลัวบ่อยอยู่เออเห็นเห็นแบบตัวออกมาเป็นขอโทษนะเห็นตัวออกมาเป็นเพศที่สามเขาพูดกันเยอะอยู่
ซื้อก็จะเป็นลื้อนี่แกลื้ออะไรมาเนี่ยลื้อลื้ออะไรลื้อลื้อลื้ออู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 
ลื้อสูเหรอ
ลื้อสู
ลื้อสู
ลื้อสูก็แปลว่าซื้อไง คือ
เหี้ยอะไรวะ
ถ้าเขียนมันจะงงคราวนี้มาดูสองพยางค์กันบ้างกระดาษเราก็พูดไปเลยว่าละลาดละลาดละอะไรละกรุ
เอาหรอมันสามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยเหรอวะมันไม่ต้องเอาหรอ
ละกุลาด ดูด
หลัก
เป็นไงไม่ยากใช่ไหมคราวนี้เราถามว่าไปกับใคร
ไลปูหลับกูไลกู
ไลปุยหลับ กุบหลับกุบไลอะไรไลไล
หลับกุบ ไลปุยหลับกุบไลกู
ไล ไลคุย
เอาไลคุยโอเค
ไลปุยซึ่งพอมันเป็นภาษาลูเนี่ยอ้าวแล้วถ้าสมมติว่ามันเป็นคำที่มีเสียงรอหรือเสียงอูอูล่ะมันแปลว่ามันก็จะไม่โดน encode หรอถ้ารู้แค่นี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีกฎแยกอีกสองข้อเพื่อใช้ในการ encode คำที่มีเสียงรอเป็น
มึงยังมีไวยากรณ์แยกเหรอเนี่ย
original
ไอสัตว์มันต้องภาษาลูมี verb to be ไหมเนี่ยภาษาลูมีแบบ past tense ปะวะ
แล้วก็มีเสียงอูอูเป็น
เฮีย
original ซึ่งเราจะดูหน้าถัดไปนี่ถ้าเราเจอเสียง
อะไรเนี่ย คุยอะไรเนี่ย
รอ
มันเป็นนะภาษา ภาษาพูดเฮียอะไรเนี่ยมีไวยากรณ์แยกด้วย
หรือรอให้เราเปลี่ยนมันเป็นเสียงซอซะซอซอเห็นไหมซอซอซออะไรเงี้ยไม่ต้องไปสนใจว่ามันคือซอโซ่หรือซอเสือเอาแค่มันเป็นเสียง S เสียงซออย่างเงี้ยก็พอแล้วเรามาดูกันต่อเปลี่ยนเสียงซอนะซักซักรักซักรู้ได้ไหมก็เข้าใจได้แต่ถ้าแบบตรงๆแบบฟังง่ายขึ้นก็จะเป็นซักรุกนั่นเองมาดูคำต่อมาคำว่าเหลือเหลืออะไรเสือหลูต่อมาลองก็พูดว่าซองซองอะไรซองลู
โอเคมีมีเดี๋ยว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 มีแบบเป็นไอ้นี่นะครับเป็นเคโกะของแบบภาษาลู รักซัก อ๋อมันจะเป็นซอโซ่ถ้าเป็นรอลิงรอเรืออยู่แล้วใช่ไหมอืม ถ้าทบทำภาษาลูเป็นแกะเชื่อมโยงผมว่าน่าจะตาย <laughs> แบบออกข้อสอบเป็นภาษาลูอะ <laughs> ซักลูกเฮียอะไรเนี่ย ว่าเป็นรักก็เป็นซักรุกเหลือก็เป็นเสือหลูลองซองลุงเฮียอะไรเนี่ย
เสียงยาวเนาะรั่วซั่วซั่วก็จะเป็นซั่วรู่นั่นเองซ้อนโอ้ยซ้อนจังเลยอะซ้อนคราวนี้เรามาเจอคำที่มีเสียงอูอยู่ตั้งแต่
ซัวหลู ซัวลูอ๋อต้องลูด้วยต้องมีไม้เอกด้วย กู
original แล้วคราวนี้ถ้าเราเอาสระเสียงอูมาใส่ข้างหลังแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแล้วพอไปรวมกับพยัญชนะ
เออถ้าเป็นสระอูยังเป็นไงอะ
original ต้นฉบับของมันเนี่ยมันก็อาจจะออกเสียงเป็นกูเหมือนเดิมก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องหาทางแก้ด้วยการเปลี่ยนที่ต้องใส่ข้างหลัง
ลูก ลูกู ลูกี เฮ้ยเฮีย ลูกีเฮ้ยมึงมึงเอาจริงเหรอมึงเอาจริงดิเดี๋ยวก่อนนะ
ลูกีนั่นเองนะคะบูดบูดก็จะเป็นอะไรลูดก่อนลูดอ่ะเพราะมันไม่ใช่ลอลิงเพราะว่ามันไม่ใช่เสียงรอใช่ไหมเราก็ใช้เสียงรอซิปลุปสลิกต่อซิปลุปเราไม่ต้องสนใจตัวนี้อิฟรออิฟรอรออิฟลิปไอ้คำว่าลิปมาแล้วสะเนี่ยฟังดูแล้วมันก็เป็นพยาง
อ๋อ ที่แบบว่าไอไอตัวแบบเป็นเป็นปีอ่ะเขาก็เลยใช้คำว่ากีแทนออกมันมาจากภาษาลูเหรอ ลิปสติก ลิปสติก ซิปลุกสลิกตอก ซิปลุกสลิปตอกลิปสติกครับผมนะอืม
ยางที่แบบไม่ได้มีพวกอะเราก็ค้างไว้อะพอจะนึกออกยังพยางค์สุดท้ายว่าไงคือไม่สนใจพยัญชนะก็จะเหลือเหลือคำว่าอีกซิปลุปสลิกตอกก็จะเป็นซิปลุปซิปลุปสลิกก็จะเป็นเราสนใจแค่ต่อเต่าอีกตอตออีกติกลิปสติกนั่นเอง
อ่า ลิปสติกลิปสติก อืม โอ้
นั่นเองตออีกอติกเห็นไหมพูดว่าหลันฉุนไล่มุยรอบชูบลีอูลันหนุนแค่เนี้ยคนฟังจะได้ฟังง่ายได้ก็จะเป็นหลันฉุน
หลันช่อนไล่แมว รอบชุบลีอูลันแน่น ไอไอไอประโยคนี้คืออะไรครับเนี่ยถามจริง
หลันฉุนอันนี้เป็นหลันฉอนอ่ะหลันฉหลันฉอน
อืม ฉันไม่ชอบอีนั่นหรออ๋อ
ก็จะเป็นคำว่า
ฉันไม่ ชอบอีนั่นอ๋อ
ฉันฉันแล้วไงต่อไล่
โอเคโอเคโอเค มันก็พูดว่าฉันไม่ชอบอีนั่นก็พอีปะ
อีอ ลันแน่นลั่นแน่นก็จะเป็นคำว่าเสียงพยางค์ปุ๊บเพิ่มมาใส่พยางค์หน้าก็จะเป็นอั้นก็จะเป็นฉันไม่ชอบอีนั้นอุ๊ย
อ๋อแต่กลัวมันก็บอกไปถอดรหัสได้เลยได้อยากจะหลอกด่าเขาเงียบๆก็เลยแบบหลอกก็เลยหลอกด่าเป็นภาษาลู
แย่มากเลยอะแต่นี้เอามาอันนี้ยกตัวอย่าง
ประเด็นคือว่าถ้าเกิดว่าแบบคนที่เราหลอกด่าก็เป็นคนที่รู้ภาษาลูด้วยกันแล้วมันจะได้ประโยชน์หาอะไรถึงเวลานั้น <laughs> มันก็ไม่ได้ประโยชน์หาเลยปะสรุปคือมันเป็นภาษาที่มันก็ไม่ได้ลับขนาดนั้นเว้ยมันไม่ได้เป็นภาษา ซี ไอ เอ แบบที่แบบตัวของมันเป็นลอยโฟลเจอร์เนี่ยจากตัวออกมาเป็นเอ่อ Spy Family เนี่ยใช้ในการติดต่อสื่อสารทำภารกิจลับแน่นอนอ่ะมันเป็นภาษาที่แบบว่าถ้ามึงแค่แบบว่าเรามาเปิดเสียเวลาดู YouTube กับ Google ปัญญาอ่อนแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ทำได้ปะวะมันก็ไม่ได้ลับขนาดนั้นนะเว้ยคือมันไม่คือคือถามว่ามันยากมันก็ยากอยู่นะเพราะ grammar มันเยอะอยู่แกมยาก grammar มันเยอะกว่าเลียดมันยากกว่าพูดไปเลยแล้วกันภาษาเลียดยากเอ้ยภาษาลูยากกว่ามากฮะอืมแต่ก็นั่นแหละคือประเด็นคือว่าแบบคือคือเวลาเราจะด่าด้วยภาษาลูอ่ะ คนที่เราด่ามันก็น่าจะรู้ๆอยู่แล้วป่าวว่ามันก็คงไม่มีประโยชน์หาอะไรอะ แต่ถ้าเกิดเราด่าภาษาลูกับคนที่เรากับคนที่เขาไม่รู้จักลูอะมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเหมือนกันเพราะเขาไม่รู้จักเขาก็ไม่รู้ว่าเราพูดหาอะไรถึงเวลานั้นให้เขาไปนั่งตีความเขาก็งงว่าแบบด่าว่าอะไรวะเอออยากกินลูปูอะไรอย่างงี้เหรอเออเนี่ยนะครับผมแบบ ใช่ไหมอะมันมันก็มันก็ประมาณนี้ เออแล้วมันจะได้อะไรวะ สรุปคือมันก็ไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าเออ เสียเวลาว่ะแม่งเว้ยอ่ะ